สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้ จะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 การเพิ่มเสียงและภาพยนตร์ ส่วนที่ 1 การใส่ไฟล์เสียงในภาพนิ่ง เลือกไปที่เมนูแทรก เลือกปุ่มเสียงในหัวข้อสื่อ เลือกเสียงบน PC ของฉัน เลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการจะใส่ เสร็จแล้วคลิกปุ่มแทรก เราก็จะได้ไอคอนไฟล์เสียงขึ้นมา 1 อัน และในเมนูของเสียงจะมีปุ่มเล่น ปุ่มกอกลับ ปุ่มกอเดินหน้า และปุ่มเพิ่มเสียง ลดระดับเสียง ส่วนที่ 2 การซ่อนไอคอนรูปลำโพง คลิกที่รูปลำโพง เลือกเมนูการเล่นในเครื่องมือเสียง ในส่วนของหัวข้อตัวเลือกเสียง ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าคำว่า ซ่อนระหว่างการนำเสนอ จะเป็นการซ่อนรูปลำโพงเมื่ออยู่ในมุมมองการนำเสนอ เช่น หากติ๊กเครื่องหมายถูกซ่อนระหว่างการนำเสนอออก แล้วอยู่ในมุมมองนำเสนอ จะสังเกตได้ว่ามีไอคอนรูปลำโพงขึ้นมา แต่ถ้าติ๊กถูกคำว่าซ่อนระหว่างการนำเสนอ แล้วดูในมุมมองนำเสนออีกครั้ง จะสังเกตได้ว่าจะไม่มีไอคอนรูปลำโพง ส่วนที่ 3 การกำหนดวิธีการเล่นเสียงขณะแสดงภาพนิ่ง คลิกที่รูปลำโพง เลือกเมนูการเล่นในเครื่องมือเสียง เราสามารถกำหนดวิธีการเล่นเสียงต่างๆได้ ที่ส่วนของหัวข้อตัวเลือกเสียง และเครื่องมือทั้งหมดในแถบริบบอน เช่น กำหนดให้เล่นเสียงเมื่อคลิกเมาส์ขณะอยู่ในมุมมองนำเสนอ ทำการคลิกเมาส์หนึ่งที สวัสดีครับ จะเป็นการเล่นเสียงเมื่อคลิกเมาส์ หรือกำหนดให้เล่นเสียงอัตโนมัติเมื่ออยู่ในมุมมองนำเสนอ ให้เลือกอัตโนมัติ สวัสดีครับ จะสังเกตได้ว่าเสียงจะถูกเล่นโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องคลิกเมาส์ ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ส่วนที่ 1 การใส่ไฟล์เสียงในภาพนิ่ง เลือกไปที่เมนูแทรก เลือกปุ่มเสียงในหัวข้อสื่อ เลือกเสียงบน PC ของฉัน เลือกไฟล์เสียงที่เราต้องการจะใส่ เสร็จแล้วคลิกปุ่มแทรก เราก็จะได้ไอคอนเสียงมา ส่วนที่ 2 การซ่อนไอคอนรูปลำโพง คลิกที่รูปลำโพง เลือกเมนูการเล่นในเครื่องมือเสียง ในส่วนของหัวข้อตัวเลือกเสียง ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าคำว่า ซ่อนระหว่างการนำเสนอ จะเป็นการซ่อนรูปลำโพงเมื่ออยู่ในมุมมองนำเสนอ ส่วนที่ 3 การกำหนดวิธีการเล่นเสียงขณะแสดงภาพนิ่ง คลิกที่รูปลำโพง เลือกเมนูการเล่นเสียงในเครื่องมือเสียง เราสามารถกำหนดวิธีการเล่นเสียงต่างๆได้ที่ส่วนของหัวข้อตัวเลือกเสียง และเครื่องมือที่อยู่ในแถบริบบอนนี้ทั้งหมด พบกันใหม่ได้ในบทที่ 11 ส่วนที่ 2 นะครับ ขอบคุณครับ